สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววารินตีคำวันนี้เราอยู่ที่สวนเกษตรกรค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกษตรกรแล้วเนาะจ้ะสวัสดีค่ะ
อืม
พ่อตาชื่อหยังจ้ะ
ชื่อสวัสดิ์ วงศรีจันทร์
อ๋อ พ่อตาอายุเท่าใดแล้วจ้ะ
หกสิบสี่ปี
หกสิบจ้ะแล้วเกษตรหมุนเวียนนี่เฮ็ดจั่งใดจ้ะ
ปลูกเกษตรหมุนเวียนนี่ก็ว่าพื้นการปลูกนี่ก็มีบักแตง บักถั่ว ก็นอกจากนั้นก็ผักบุ้ง อ้อมกัน คันบักแตงเบิดก็บักถั่วลง คันถั่วเบิดแล้วก็ผักบุ้งลงต่อจั่งซี้แหละ หมุนเวียนไปเรื่อย
อ๋อจ้ะ ปลูกอันนี้เนาะ
ปลูก
พื้นในพื้นที่จักไร่จ้ะพ่อตาที่ปลูกนี่
เอ่อ เนื้อที่สอง สองงาน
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 จ้ะแล้วเลี้ยงอิหยังอีกอยู่บ่จ้ะ
เลี้ยงกบไว้ท่ากิน
อ๋อ เลี้ยงกบไว้ท่ากิน
เออ เขาบ่ได้ซื้อเขากิน
จ้ะแล้วไอ้ทุนทุนในรอบปีเด้อจ้ะ
อยู่ในรอบปีนี่ส่วนมากเราสิซื้อสายยาง
ทุนตัวนี้
ซื้อสายยางน้ำหยด ซื้อผ้ายางเป็นม้วนมาตัดเฮ็ด มาปกคลุมหญ้า
จ้ะ จ้ะ
ประมาณ ไอ้ม้วนหนึ่งประมาณเก้าร้อย เก้าร้อยบาท
ประมาณเก้าร้อย
อือ สายยาง
แล้วไอ้ อั่น รายได้ต่อปีเด้อจ้ะ
รายได้ต่อปีนี่เฮ็ดแต่ละล็อตนี่บักแตงนี่มันก็ได้อยู่หมื่นกว่าบาทอยู่ หมื่นสี่หมื่นห้านี่ล่ะ
จ้ะ
แต่ละ แต่ละรอบ
แต่ละรอบเนาะ
แต่ละรอบ
รวมเป็นปีแล้วประมาณเท่าใดจ้ะพ่อตา
ประมาณไอ้เป็นปีนี่คันเราเฮ็ดอยู่สี่เที่ยนี่มันก็สิได้อยู่เท่าใดล่ะ สี่หมื่นห้าหมื่นอยู่ เพราะพื้นอันเฮ็ดอันนี้น่ะ
อืม แต่ปีเนาะจ้ะ
อืม
แล้วปัญหาที่ อั่น ที่เฮ็ดมานี่มีปัญหาอิหยังอยู่บ่จ้ะพ่อตา
เพราะพื้นปัญหามันนี่มันก็บ่มีดอกปัญหามันน่ะ มีแต่ว่าเรามีทุนเฮ็ด ทุนดูแลมันบ่ปัญหาน่ะ แต่ว่าเราเฮ็ดแล้วก็ต้องดูแลมัน
อืม จ้ะข้อดีเด้อพ่อตาข้อดีของที่ได้มาเฮ็ดอันนี้เดะ
เออ ข้อดีแต่ว่าเราบ่ได้ซื้อเขาอยู่เขากินน่ะ เราเหลือขายเราก็ได้กินซี้แหละ เอาไปส่งตลาดเขาล่ะ
จ้ะ
ส่วนมากมันบ่ดีเราก็กิน
อืมข้อเสียนี่เดะพ่อตา มีข้อเสียอิหยังบ่
ข้อเสียบ่ค่อยมีดอกข้อเสียน่ะ
<laughs> มีแต่ข้อดีเนาะ
ข้อเสียบ่ มีแต่ข้อดี ข้อเสียบ่มี
จ้ะ
คันว่าแมงไม้เพิ่นก็บ่มารบกวนอิหยังดอก เพราะพื้นเราปลูกกันปลูกกันฟังอะ
อืม จ้ะโอเคจ้ะมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อตาจ้ะที่มาให้ความรู้จ้ะขอบคุณค่ะ